สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกมใหม่นะครับผมชื่อว่า The King of Fighter All Star นะครับศึกสุดท้ายนะครับผมซึ่งก็เป็นเกมใหม่ล่าสุดของค่าย VNG นะครับที่เพิ่งเปิดให้บริการไปเมื่อช่วงสายของวันนี้เนาะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ารายละเอียดตัวเกมวิธีการเล่นเนี่ยหรือว่า interface ต่างๆ รูปลักษณ์ของเกมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมโอเคเพื่อให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันที่หน้า interface ของเกม King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับ มันก็จะดูรกๆหน่อยนะครับผมมีฟังก์ชันนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะครับ แต่พอเราเข้ามาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย ระบบต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับผมต้องถือว่าเป็นเกมที่ใช้เวลาในการเล่นแต่ละวันน้อยกว่าเกม OMG อีกนะครับ โอเคสำหรับเกม King of Fighter นะครับผมสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับมันจะเป็นเวอร์ชันแนว Turn Based นะครับผมก็คือสลับกันตีเนาะก็เหมือนกับเกม Samurai Master นะครับเหมือนกับเกม OMG 2 Super 3 ก๊กเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเวอร์ชั่นเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนอนิเมะชื่อดังในสมัยก่อนนะครับผมก็ สำหรับใครที่เป็นสาวกการ์ตูน King of Fighter เนี่ยก็น่าจะถูกใจเกมนี้กันพอสมควรนะครับเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยออกแบบตัวละครมาค่อนข้างสวยงามมากๆนะครับผมสังเกตนะครับตัวละครที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเท่นะครับผม มีอยู่ 2 ตัวนะที่เวลาผมเห็นเนี่ยแล้วผมจะนึกถึงเกม Street of Fighter นะครับนั่นก็คือโกโลไดมอนด์ตัวสีขาวๆเนี่ยเนาะแล้วก็เรียวสกาสกินะครับผมซึ่ง 2 ตัวเนี่ยถ้าเราลองสังเกตดีๆเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆตัวละครริวกับเคนใน Street Fighter เลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ถูกใจมากๆนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ 20 เนาะเปิดมาวันแรกเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกเล่นถึง 21 เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับเพราะว่าเกม King of Fighter เนี่ยเปิดให้บริการพร้อมกันทั้งหมด 4 ประเทศนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนาะก็จะมี 1 นะครับประเทศไทย 2 ประเทศอินโดนีเซียนะครับ 3 ประเทศฟิลิปปินส์นะครับผมแล้วก็อีกประเทศหนึ่งเนี่ยประเทศอะไรนะน่าจะเป็นเวียดนามนะครับผมถ้าจำไม่ผิดเนาะซึ่งเราก็มีโอกาสเจอผู้เล่นทั้งหมด 4 ประเทศเลยนะครับผมก็ ไม่แปลกนะครับที่จะเปิดเซิร์ฟวันแรกถึง 21 เซิร์ฟนะครับผมการตอบรับเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากดรับเพื่อนกันก่อนเนาะเกมนี้เนี่ยดีอยู่อย่างนึงครับตรงที่ว่าเราสามารถเพิ่มเพื่อนได้ถึง 100 คนเลยนะครับก็เหมือนกับ OMG 2 เลยสามารถกดรับเพื่อนแล้วก็กดส่งพลังงานให้กันได้นะครับผม ก็สำหรับเพื่อน 100 คนเนี่ยผมว่ามันดีมากเลยนะ ถ้าไปเทียบกับเกม 7 บาปเนี่ยมันมีเพื่อนจำกัดเนาะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถรับเพื่อนได้เยอะเนาะแต่เกมนี้เนี่ยรับเพื่อนได้ถึง 100 คนนะครับถ้าผู้เล่นคนไหนเนี่ยเข้ามาเล่นที่เซิร์ฟ 20 ด้วยกันเนี่ยก็สามารถเพิ่มเพื่อนมาส่งพลังงานให้กันได้เลยนะครับผมเกมนี้เนี่ยผมรับประกันเลยนะครับว่าผมจะทำคลิปออกมารีวิวให้ดูกันแบบต่อเนื่องแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าจะทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเรื่องอะไรดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปแรกเราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับระบบต่างๆแล้วก็ interface รูปลักษณ์ต่างๆภายในเกมกันก่อนนะครับก็มารีวิวกันแบบคร่าวๆเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ไม่กินเวลาชีวิตนะครับผมเพราะว่าเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยผมใช้เวลาประมาณไม่ถึง2ชั่วโมงนะครับผมก็เข้าใจระบบต่างๆแล้วก็ทำภารกิจต่างๆรายวันหมดแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ใช้ค่าพลังงานค่อนข้างเปลืองนะครับแล้วก็ค่อนข้างหายากด้วยนะครับผมเราสามารถรับพลังงานได้ฟรีวันละ4ครั้งนะครับก็กดมาที่กิจกรรมแล้วก็ตรงนี้เลยเนาะมันจะแบ่งออกเป็น4ช่วงเวลานะครับผมก็จะมี9โมงถึงเที่ยงนะครับบ่ายโมงถึง6โมง1ทุ่มถึง3ทุ่มแล้วก็4ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผม ไม่ใช่เที่ยงคืนสิถึงตีหนึ่งนะครับเนาะก็เที่ยงคืน59นาทีนะครับซึ่งทั้ง4ช่วงเวลาเนี่ยเราจะได้รับพลังงานช่วงเวลาละ100พลังงานเลยนะครับผมถ้าช่วงไหนที่เรารับไม่ทันเนี่ยเราสามารถใช้เพชรในการกู้คืนพลังงานได้นะครับรู้สึกว่าจะใช้ประมาณ30เพชรนะครับผมมองดูเนี่ยพลังงานวันละ400เหมือนจะเยอะนะครับแต่พอมาเล่นจริงๆแล้วว่าบอกเลยว่าพลังงานไม่พอนะครับวันนี้วันแรกเนี่ยผมก็ใช้เพชรซื้อพลังงานไปจนเต็ม 4/4 แล้วนะครับผมก็3ครั้งแรกเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมด50เพชรนะครับครั้งละ50เนาะส่วนครั้งที่4เนี่ยจะใช้100เพชรนะครับก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อครบ4ครั้งก็250เพชรนะครับผมคิดว่าก็อาจจะซื้อเป็นบางวันนะครับคงไม่ได้ซื้อทุกวันเนาะเพราะว่าเพชรเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเอาไปสุ่มกาชาอะไรอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสุ่มตัวละครนะครับผมหรือว่าจะเป็นการสุ่มเกี่ยวกับหาพวกอุปกรณ์ในการอัปเกรดต่างๆนะครับซึ่งระบบเนี่ยผมก็ยังงงอยู่นะว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมันเป็นระบบเกี่ยวกับยานเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นอาวุธอุปกรณ์นะครับเราก็ข้ามไปก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าผมทำความเข้าใจระบบพวกนี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาอธิบายให้ดูอีกทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเกมนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตัวละครในเกม King of Fighter All Star นะครับผมจะแบ่งออกเป็น4ระดับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ4ระดับที่ผมพูดถึงเนี่ยระดับที่แย่ที่สุดนะครับหรือว่าระดับที่กากที่สุดเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวละครระดับ R นะครับผมสังเกตเนาะจะมีตัว R สีฟ้าตรงนี้นะครับซึ่งจะเป็นตัวละครระดับ2ดาวนะครับผมระดับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวละครระดับ3ดาวนะครับแต่ว่าจะเป็นระดับ SR เนาะก็จะเป็นตัวอักษร SR สีม่วงตรงนี้นะครับจะเริ่มต้นมาเนี่ยมีดาวอยู่ที่3ดาวทันทีเลยนะครับผมต่อมาระดับที่3นะครับจะเป็น SR บวกนะครับผมสำหรับตัวละคร SR บวกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครระดับ3ดาวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย SR กับ SR บวกเนี่ยก็ต่างกันไม่มากนะครับผม ต่อไปนะครับอันดับต่อไปนะครับผมเป็นระดับที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครระดับ4ดาวนะครับก็จะเป็นตัวละคร ระดับ SSR นะครับผมก็จะเป็นตัวละครระดับสีทองหรือสีส้มเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยตัวละครระดับ SSR ในเกมนะครับรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณ 5 หรือ 6 ตัวเนี่ยแหละเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผม มาดูกันที่อัพดาวนะครับนี่ตัวละครระดับ SSR ตอนนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะครับตัวละครที่ดังๆเลยนะครับก็จะมีตัวนี้นะครับผม อิโอริยางามินะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมโอโรจิเนาะส่วนตัวที่เหลือนี่ผมก็ไม่รู้จักเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำความรู้จักกันไปทีละตัวละครในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับโอเคก็ผ่านไปเนาะสำหรับตัวละครนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน4ระดับเนาะ R SR SSR แล้วก็ SR บวกนะครับผมแล้วก็ตัวละครทุกตัวละครเนี่ยจะสามารถอัพดาวได้สูงสุด7ดาวนะครับผมนั่นหมายความว่าตัวละครทุกตัวในเกมนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะสามารถเอามาใช้งานได้จริงนะครับผมเพียงแต่ว่าตัวละครระดับ3ดาว4ดาวเนี่ยมันจะได้เปรียบตัวละครระดับ2ดาวตรงที่ว่าเราไม่ต้องหาเศษมาทำการอัปเกรดดาวในช่วง3ดาว4ดาวเนาะเพราะว่า SSR เนี่ยมันเริ่มมาเป็น4ดาวแล้วนะครับถ้าจะอัพดาวต่อไปเนี่ยมันก็เป็น5ดาวเลยเนาะแต่ต้องบอกว่าตัวละคร SSR เนี่ยเศษหายากมากนะครับลำพังแค่ระดับ SR SR บวกเนี่ยเศษยังหาไม่ค่อยจะได้เลยนะครับผมโอเคก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครทุกตัวเนี่ย จะเอามาใช้งานได้จริงขนาดไหนเนาะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงเวลานึงอ่ะหลายๆคนก็ตามหาตัวละคร4ดาวมาใช้กันอยู่แล้วนะครับสุดท้ายตัวละคร2ดาว3ดาวเนี่ยถ้าไม่เก่งจริงๆก็น่าจะไม่มีใครหยิบมาใช้งานเนาะ โอเคต่อไปเรามาดูระบบการอัพ skill นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับการอัพ skill เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเกม One Piece Set Sail ที่ผมเคยรีวิวให้ดูเนาะก็คือในการอัพ skill เนี่ยสังเกตไหมว่ามันจะมีลูกแก้วตรงนี้เนาะเนี่ยที่มันเขียนว่า30ลูกแก้วแต้มเต็มแล้วเนี่ยในการอัพ skill 1ขั้นนะครับเราจะใช้ลูกแก้ว1ลูกเนาะตัวละคร1ตัวเนี่ยจะมี skill ให้อัพทั้งหมด6 skill เลยนะครับซึ่งแต่ละ skill เนี่ยมันก็จะปลดล็อกตามระดับดาวของตัวละครนะครับถ้าตัวละคร3ดาวก็ได้3 skill 4ดาวก็4 skill นะครับถ้าตัวละครได้5ดาวก็5 skill นะครับ6ดาวก็6 skill นะครับผมซึ่งแต่ละ skill เนี่ยก็จะใช้ลูกแก้วในการอัพ1ลูกต่อ1ขั้นนะครับผมก็ ไม่แน่ใจนะรู้สึกว่า1ลูกแก้วเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 1-2 นาทีเนี่ยแหละนะครับผมไม่ต้องกังวลนะครับว่าลูกแก้วจะไม่พออัพนะครับเราปิดเกมทิ้งไว้กลับมาลูกแก้วมันก็เต็มแล้วเนาะไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเงินในเกมนั่นเองนะครับเงินในเกมนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับการอัพเลเวลการอัพอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมหรือว่าจะเป็นการอัพ skill นะครับการอัพดาวการทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับตัวละครเนี่ยมันจะใช้เหรียญทองทั้งหมดเลยนะครับแล้วเหรียญทองในเกมเนี่ยถามว่าหายากไหมก็หาไม่ยากนะแต่บอกว่าไม่พอใช้แล้วกันนะครับผมสืบเนื่องมาจากพลังงานในการเล่นแต่ละวันมันน้อยเกินไปนั่นเองเนาะ โอเค ต่อไปเรามาดูเกี่ยวกับระบบเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ หรือว่าระบบอัปเกรดคุณภาพเนาะ เริ่มต้นมาเนี่ยตัวละครของเรานะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสีขาวนะครับผม แล้วเราก็ทำการเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆนะครับ หาวัตถุดิบต่างๆนะครับ ขาดวัตถุดิบชิ้นไหนเนี่ยก็กดไปเลย แล้วก็สามารถกดกวาดล้างได้เลยนะครับ หลังจากได้วัตถุดิบครบเราก็กดอัปเกรดได้เลยนะครับผม มันก็จะเลื่อนเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียว1ขีด2ขีดนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ไล่ไปเนาะ ฟ้า1ขีด ฟ้า2ขีดนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะไปสิ้นสุดที่สีอะไรเนาะ อาจจะมีสีม่วง สีส้ม สีเหลือง สีทอง หรือว่าสีแดงในอนาคตตามๆมานะครับ ก็เดี๋ยวเราเล่นแล้วเราก็ศึกษากันไปพร้อมกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมต่อไปเรามาดูระบบต่อไปนะครับผม เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีระบบ VIP ด้วยนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ซึ่ง VIP เนี่ยมันก็จะได้รับสิทธิพิเศษเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ยลองเลื่อนดูนะครับผม ก็ถ้าใครเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนหรือว่าไม่ได้อยากจะเล่นเป็นสายฟรี 100% แบบผมเนี่ย ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ เดือนละ 179 บาทเองอ่ะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ถูกมากเนาะ เพราะว่า ฟังก์ชันต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผม แล้วก็ระบบ VIP เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 ระดับนะครับผม ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันก็จะแจกไอเทม แจกวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็แจกตัวละครระดับหายากเนาะ ถ้า VIP แรกๆเนี่ยก็จะได้รับตัวละครนาโครุรุนะครับผม ก็เลื่อนอัพ VIP ต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยพอ VIP 7 ปุ๊บ เราก็จะเริ่มได้ตัวละครระดับ SSR แล้วนะครับ เป็นตัวละครเทอรี่นะครับเราไปต่อนะครับ VIP 8 ก็เทอรี่นะครับ 9 เทอรี่ พอเริ่มมาเป็น VIP 10 เนี่ย เราได้ตัวท็อปของเกมแล้วนะครับผมนั่นก็คือ อิโอริยางามินะครับ ก็เป็นตัวละครระดับ SSR 4 ดาวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวละคร SSR เนี่ยหาไม่ง่ายเนาะ เพราะว่าเราสามารถหาเศษสะสมได้ก็จริง แต่ว่า 1 ตัวเนี่ยมันใช้เศษถึง 150 เศษเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นช่วงเกมเปิดแรกๆเนี่ยถ้าไม่ได้เติม VIP นะครับ ก็น่าจะต้องสุ่มหาตัวละครเพื่อเอาเศษมารวมกันให้ครบ 150 นะครับผม นี่นะครับก็ไล่ไปจนถึง VIP 15 นะครับ VIP 15 เนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะอัพ อิโอริได้ถึงระดับ 7 ดาวแล้วแหละนะครับผม โอเคก็ผ่านไปนะครับเกี่ยวกับระบบ VIP นะครับ ต่อมานะครับมีระบบอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจนะครับผมนั่นก็คือระบบเหรียญมวยนะครับ ระบบเหรียญมวยเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าเปรียบเทียบกับเกม ROV นะครับก็จะเป็นระบบ Valor Pass นั่นเองเนาะแต่ว่าเกม King Fighter All Star นะครับผมต้องบอกก่อนว่าแจกของรางวัลเยอะมากนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผม เพราะว่าระบบ Valor Pass ของเกมนี้นะครับ มันไม่ธรรมดานะครับผมไม่ธรรมดาในที่นี้ก็คือ มันมีเลเวลให้เราเก็บสะสมนะครับ สูงสุดถึงเลเวล 300 เลยนะครับผมฟังไม่ผิดนะครับเลเวล 300 เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูเนาะนี่นะครับ ตอนนี้ก็ปาไปเลเวล 150 แล้วนะครับผมระยะเวลาสิ้นสุดเนี่ยเขาบอกว่าวันที่ 16 กรกฎาคมเลยนะครับผมก็ประมาณอีก 1 เดือนนะครับ ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจนะครับระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยเราจะสามารถเก็บได้ครบ 300 เลเวลหรือเปล่านะครับผมซึ่ง แบบเติมเงินและแบบไม่เติมเงินเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะถ้าเติมเงินเราก็จะได้ตัวละครโรเบิร์ตนะครับผมแต่ถ้าไม่ได้เติมเนี่ยก็จะได้เป็นชินโกะแทนนะครับผมก็แล้วแต่นะครับใครสะดวกเติมก็เติมใครไม่สะดวกเติมก็เล่นเป็นสายฟรีไปก็ได้เนาะซึ่ง Valor Pass ที่สามารถเติมได้จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับแบบแรกก็ 349 บาทแล้วก็อีกแบบนึงดีหน่อยก็จะเป็น 899 บาทนะครับผมใครมีกำลังทรัพย์ในการสนับสนุนเกมแบบไหนก็ลองเลือกดูกันเองแล้วกันนะครับ โอเคก็ผ่านไปนะครับเกี่ยวกับระบบต่างๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นกันบ้างนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันแรกเนาะฟังก์ชันนักสู้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวละครการเลื่อนขั้นการตีบวกการอัพ skill การอัพดาวประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราสามารถเลือกดูตัวละครที่มีอยู่ในเกมตอนนี้ได้นะครับโดยการเลื่อนมาตรงนี้เนาะเนี่ยถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้มันอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องกดไปที่คำว่าพื้นฐานก่อนนะครับคือเลือกตัวละครตัวไหนก็ได้แล้วกดไปที่คำว่าพื้นฐานนะครับเราจะสามารถเลื่อนลงมาดูตัวละครที่มีอยู่ในเกมทั้งหมดได้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับต่อไปฟังก์ชันที่2นะครับฟังก์ชันทีมรบนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นฟังก์ชันอาวุธเทพเนาะเราก็แค่ลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมหินม่วงแล้วก็ทำการอัปเกรดนะครับอาวุธเทพของเราเนาะซึ่งผมยังงงอยู่นะว่าเจ้าอาวุธเทพเนี่ยมันมีผลต่อการอัพคลาสตัวละครด้วยนะครับอย่างเช่นตัวละครหลักของเรานะครับก็คือคุซานางิเคียวเนี่ย เริ่มต้นมามันเป็นตัวละครระดับ R นะครับผมซึ่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็กลายเป็นระดับ SR นะครับซึ่งในการเลื่อนเป็นระดับ SR เนี่ยมันต้องทำการอัปเกรดอาวุธเทพเนาะนี่นะครับผมแล้วก็อัปเกรดไปเรื่อยๆนะผมอัพไปอัพมาเนี่ยก็กลายเป็นระดับ SR เนาะแล้วมันก็มีระบุไว้อยู่นะครับถ้าอัพจนเต็มเนี่ยระดับต่อไปนะครับคุซานางิเคียวของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวละครระดับ SR บวกกันเลยนะครับผมเช่นเดียวกันตัวละครอื่นๆเนี่ยถ้าเริ่มต้นด้วยระดับ R ระดับ SR เนี่ยถ้าอัพอาวุธเทพให้มันเนี่ยก็อาจจะพัฒนาไปจนถึงระดับ SSR ได้เลยนะครับโอเคก็ผ่านไปอีกฟังก์ชันเนาะต่อมาเป็นฟังก์ชันอุปกรณ์นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะก็เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับการอัปเกรดนะครับก็คือการตีบวกอุปกรณ์สวมใส่เนาะซึ่งอุปกรณ์สวมใส่ของเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าดีมากๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องไป drop ตามด่านเนาะก็คือตัวละคร1ตัวเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์สวมใส่มาให้เราทันที4ชิ้นนะครับผมแต่ละตัวมันก็แตกต่างกันไปเนาะมีดาบมีหมัดมีถุงมือมีเหรียญอะไรพวกนี้นะครับเราก็มีหน้าที่แค่ทำการตีบวกนะครับผมทำการเลื่อนระดับจากสีขาวเป็นเขียวเขียวเป็นฟ้าอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็สามารถอัพดาวสามารถปลุกตื่นอะไรพวกนี้ได้นะครับโอเคต่อไประบบกาชาปองนะครับอันนี้เป็นระบบสุ่มกาชาที่เราจะได้รับไอเทมพวกนี้นะครับมันเป็นยานรบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละผมไม่แน่ใจนะว่ามันเหมือนระบบรูในเกม OMG หรือเปล่านะครับยังไงเดี๋ยวผมขอไปหาข้อมูลก่อนเนาะ ต่อมานะครับฟังก์ชันต่อไปฟังก์ชันรับสมัครหรือว่าฟังก์ชันสุ่มตัวละครเนาะก็จะแบ่งออกเป็น3แบบนะครับผมอย่างแรกก็คือรับสมัครด้วยโกหรือว่ารับสมัครด้วยเหรียญทองในเกมเนาะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีตัวละครระดับสูงสุดคือระดับไหนนะครับแล้วก็ สุ่มแบบที่ 2 ก็คือสุ่มเป็นแบบใช้เพชรนะครับผมก็จะสุ่มครั้งละ 240 เพชรนะครับถ้าเราสุ่ม 10 ครั้งเนี่ยมันจะการันตีได้การ์ด SR แบบเป็นตัวแน่นอน 1 ตัวนะครับผมถ้าเราสุ่มทีละใบเนี่ยมันจะมีโอกาสได้แค่เป็นเศษนะโอกาสออกเป็นตัวเนี่ยมันก็จะน้อยหน่อยเนาะถ้าเราจะสุ่ม 10 ครั้งก็มีค่าใช้จ่าย 2,160 เพชรนะครับต้องบอกว่า rate การสุ่มเกมนี้เปลืองมากเนาะแต่ว่าเราก็มีตัวช่วยนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีเหรียญเพชรตรงนี้นะครับผมซึ่งได้มาจากการลุยด่านทำภารกิจในเกมทำภารกิจรายวันอะไรพวกนี้เนาะก็จะสามารถหาได้วันละประมาณอย่างต่ำก็น่าจะ 1-2 เม็ดนะครับผมก็สามารถใช้แทนเพชรในการสุ่มได้นะครับถ้าเราสะสมครบ 10 เพชรเราก็สามารถสุ่มฟรีโดยที่ไม่ต้องใช้เพชรเลยนะครับผมโอเคก็ผ่านไปนะครับต่อมาเป็นระบบร้านค้านะครับก็แบ่งออกเป็น 4 ร้านนะครับตอนนี้ก็จะมีร้านของชำเนาะซึ่งก็จะ refresh ทุก 8 หรือ 12 ชั่วโมงเนี่ยแหละผมยังไม่แน่ใจนะครับมันก็จะมีพวกวัตถุดิบในการอัปเกรดตัวละครมีเศษตัวละครนะครับก็ลองเข้ามาเลือกซื้อได้เนาะว่าอยากได้ไอเทมไหนเนี่ยถ้ามันตรงกับที่เราต้องการก็กดซื้อได้เลยนะครับมีทั้งขายด้วยเพชรมีทั้งขายด้วยเหรียญนะครับผมร้านค้าที่ 2 เป็นร้านค้าเกียรติยศนะครับอันนี้ก็เป็นร้านค้าแต้มประลองเนาะซึ่งบอกเลยว่าดีมากๆนะร้านเนี่ยเพราะว่ามันมีตัวละครเรียวซาคาสกินะครับผมซึ่งจะเป็นตัวที่ผมปั้นแบบยาวๆแน่นอนนะครับผมก็สามารถหาเศษมาอัปเกรดได้ในร้านค้าเกียรติยศเนาะก็เข้าไปประลอง PVP ทุกวันนะครับผมแล้วก็จะได้รับเหรียญมานั่นเองเนาะต่อมาร้านค้าที่ 3 ร้านค้ากิลนะครับซึ่งเหรียญกิลเนี่ยรู้สึกว่าเราจะได้มาจากการบริจาคกิลนะ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่าได้มาจากระบบอื่นๆจากกิลตรงไหนบ้างเนาะเดี๋ยวยังไงเราก็ค่อยๆดูกันไปนะครับมันก็มีตัวละครมีไอเทมอุปกรณ์ต่างๆให้เราแลกซื้อนะครับแล้วก็ร้านสุดท้ายร้านค้าเหรียญเทพนะครับร้านนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเหรียญเทพมันหาจากไหนเนาะรู้สึกว่าฟังก์ชันมันจะยังไม่เปิดนะครับหรือว่าเลเวลผมยังไม่ถึงก็ไม่รู้เนาะแล้วก็มันมีตัวละครที่ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับนั่นก็คือตัวละครอาเทนาอาซามิยะนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครสาย heal ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวเดียวในเกมณตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมซึ่งความสามารถของอาเทนาเนี่ยมันจะสามารถทำการ heal ตัวละคร3แถวหน้าได้นะครับผมก็คือตัวละคร3ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะได้รับการฟื้นฟูเลือดนั่นเองเนาะโอเคต่อไปเป็นฟังก์ชันกระเป๋านะครับก็จะเป็นพวกกระเป๋าที่เราเก็บวัตถุดิบต่างๆนะครับก็จะมีเศษตัวละครมีพลังงานมีเหรียญมีนู่นนี่นั่นเนาะก็ลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายเป็นฟังก์ชันจัดทัพนะครับจะแบ่งออกเป็น3ฟังก์ชันก็คือ ฟังก์ชันที่เราจัดเอาไว้ลุยภารกิจหลักนะครับผมเอาไว้ลุยภารกิจหลักเหมือนกันแต่เป็นระดับฉกาจนะครับผมก็คือถ้าเปรียบเทียบกับ OMG 2 ก็จะเป็นด่านระดับ Elite นะครับผมแล้วก็ลานประลองนะครับเราสามารถเซตทีมไว้รอล่วงหน้าได้เลยเนาะโอเคก็ผ่านไปนะครับส่วนนี้เป็นภารกิจ quest เนาะก็จะแบ่งออกเป็น3อย่างนะครับมี quest รายวัน quest ทะลุเส้นหลักนะครับผม quest คู่มือเติบโตเนาะ quest รายวันก็จะมีภารกิจรายวันให้เราทำนะครับซึ่งถ้าเราสะสมแต้มภารกิจได้จนครบ150แต้มเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญ diamond ในการสุ่มตัวละครฟรีมาวันละ1เหรียญนะครับผมแล้วก็ ตรงด้านล่างสังเกตไหมมันจะมีอยู่ 3 หีบนะครับ อันนี้เป็นการสะสมแต้มรายสัปดาห์เนาะ ถ้าเราสะสมครบ 300 แต้มก็ได้แบบนี้นะครับ 600 แต้มก็ได้แบบนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าครบ 1,200 แต้มเนี่ย ก็จะได้เหรียญสุ่มตัวละครฟรีมาอีก 1 เหรียญต่อสัปดาห์นะครับผม เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเราทำครบ 7 วันได้มา 7 เหรียญ ได้ตรงนี้อีก 1,200 เป็นเหรียญที่ 8 นะครับ เท่ากับอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะได้มาประมาณ 8 เหรียญเลยนะครับ ยังไม่รวมกิจกรรมอื่นๆเนาะ ก็น่าจะสามารถสุ่ม 10 ครั้งได้อาทิตย์ละรอบนะครับผม แบบคร่าวๆนะครับส่วนภารกิจทะลุเส้นหลักก็ไม่มีอะไรนะครับ ทำการเคลียร์ในเรื่องหลักในบทที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 เนาะ เคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าต้องทำยังไงบ้าง เราถึงจะสามารถรับของรางวัลได้เนาะ ถ้าเราเคลียร์จนครบเนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญสุ่มตัวละครมาฟรีอีกบทละ 1 เหรียญนะครับผม ส่วนคู่มือเติบโตอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็สามารถเข้ามากดรับได้เองเนาะ โอเค ต่อไปเป็นแพ็กเกจ login นะครับ ก็ เป็นกิจกรรม login ทั้งหมด 8 วันนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยวันที่2เนี่ยผมก็จะได้รับตัวละครใหม่มา1ตัวนะครับระดับ SR เนาะเป็นตัวละครไมชิรานุอินะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆผมคิดว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรา login วันที่3เนี่ยเราก็จะได้รับเศษไมชิรานุอิมาทั้งหมด50 เศษนะครับซึ่งเราจะสามารถทำการอัปเกรดไมเนี่ยจาก3ดาวเป็น4ดาวได้เลยนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับทีเด็ดเลยอยู่ที่วันที่4นะครับผมได้เพชรฟรีอีก648 เม็ดนะครับก็สายฟรีถูกใจสิ่งนี้นะครับผม <laughs> วันที่ 5 6 7 นะครับผมวันที่ 7 ก็จะรับตัวละครยูริซาซาสกินะครับน่าจะเป็นตัวละคร SR บวกนะครับผมแล้วก็สุดท้ายวันที่8เนี่ยเราก็จะได้รับเป็นอุปกรณ์วัตถุดิบนะครับในการปลุกตื่นอาวุธของตัวละครยูริในวันที่ 7 นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราก็ค่อยๆศึกษาระบบกันไปนะครับผมเอาจริงๆเกมเนี้ยผมว่าเล่นง่ายนะระบบต่างๆมันไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายเนาะหรือว่าเกมมันเพิ่งเปิดใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูระบบอะไรอื่นอีกอันนี้ Carnival นะครับก็น่าจะเป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าไงภารกิจช่วง 5 วันแรกนะครับผมก็ให้เราทำการทำภารกิจให้ได้มากที่สุดนะครับเราก็จะได้รับเจ้าผู้เทศกาลมาเนาะ เมื่อเราสะสมผู้เทศกาลครบตามจำนวนที่กำหนดเนี่ยเราก็จะได้รับเศษตัวละครเคียวนะครับผมซึ่ง มันเป็นตัวละครที่ผมบอกเลยว่าสามารถใช้ได้ยาวๆเลยนะเพราะว่ามันน่าจะหาเศษง่ายที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วเนาะเผลอๆอาจจะเป็นตัวแรกเนี่ยที่เราสามารถอัปเกรดเป็นระดับ7ดาวได้เลยนะครับผมซึ่งภารกิจวันที่2 3 4 5เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเพราะไม่สามารถดูได้เนาะยังไงเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันครบวันที่5แล้วเนี่ยผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ดูกันนะครับว่าภารกิจทั้งหมด5วันมีอะไรให้เราทำบ้างนะครับผมเพื่อที่ว่าผู้เล่นที่เข้ามารับชมเนี่ยจะได้วางแผนล่วงหน้ากันถูกนะครับโอเคต่อไปเป็นภารกิจแพ็กเกจเติมครั้งแรกนะครับเติมครั้งแรกก็จะได้ตัวละครนาโกะลูรุมา1ตัวเนาะเป็นตัวละครระดับ SR บวกนะครับใครสะดวกเติมก็เติมได้เลยนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจ VIP นะครับเมื่อกี้รีวิวไปแล้วเนาะร้านค้าลดราคาอันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ29 บาทได้เหรียญสุ่มตัวละคร5เหรียญนะครับใครเติมได้ก็เติมนะครับต้องบอกเลยว่าถูกกว่ากินข้าวจานนึงอีกนะครับเดี๋ยวนี้เรากินข้าวจานนึงก็ 40-50 บาทแล้วเนาะอันนี้29 บาทนะครับถ้าไม่ติดว่าผมเป็นสายฟรี 100% นี่ผมเติมไปแล้วนะครับผมจะมีอะไรคุ้มกว่านี้อีกนะครับต่อมาเป็นกิจกรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสะสมใช้จ่ายนะครับผมต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้ไม่ใช่กิจกรรมเอาเพชรไปใช้แล้วเราได้รับของรางวัลนะครับแต่เป็นกิจกรรมให้เรา ซื้อ VIP นะครับผมเนี่ยถ้าเราซื้อสะสมแต้ม VIP ครบไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะสามารถรับของรางวัลได้เนาะอย่าเข้าใจผิดนะครับตอนแรกผมเข้าใจผิดผมคิดว่ามันเป็นกิจกรรมสะสมใช้จ่ายเหมือนเกม OMG 2 เนาะผมก็ว่าทำไมผมใช้เพชรไปแล้วแต้มมันไม่ขึ้นนะครับแต่ 20 แต้มที่ผมได้มาเนี่ยผมได้มาจากกิจกรรมรายวันนะครับผมตรงนี้เนาะทำแต้มสะสมรายวันครบ 120 แต้มเราจะได้รับแต้ม VIP วันละ 20 แต้มนะครับผมก็เท่ากับว่าสายฟรีก็สามารถอัปเกรด VIP ได้เนาะแต่ก็อาจจะช้าหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับช้าหน่อยแต่ว่ามันสามารถอัพได้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะสายฟรีถูกใจสิ่งนี้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับ กิจกรรมอื่นๆก็อันนี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะก็เป็นกิจกรรมเขาเรียกว่าไงขั้นบันไดเนาะเราลงทุน 888 diamond นะครับแต่เราจะได้รับกลับคืนมาสูงสุดถึง 5,500 diamond นะครับผมแต่ว่าเราจะต้องเติมเป็น VIP ก่อนนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่า VIP เท่าไหร่นะครับผมอันนี้แพ็กเกจลดราคาเนาะก็ใครสะดวกซื้อก็ซื้อนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นกิจกรรมลงชื่อนะครับเช็คอินนะครับผมถ้าเช็คอินครบ 30 วันเนี่ยก็น่าจะสามารถรวมตัวละครบิลลี่ได้ 1 ตัวนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวละครสายแท้งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนอกนั้นก็จะมีเพชรมีเหรียญเงินมี ช็อกโกแลตนะครับในการอัปเกรดตัวละครมีเหรียญสุ่มกาชาปองนะครับผมเอาไว้หายานรบอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเนาะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันเหรียญมวย Valor Pass เรารีวิวไปแล้วนะครับอันดับพลังลบอันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมในช่วง 7 วันแรกนะครับผม ก็ถ้าใครติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับตัวละคร SSR มาฟรี 1 ตัวเลยนะครับตัวละครคูล่านะครับดีหรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่ถ้ามันเป็นตัว4ดาว5ดาวยังไงมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับถ้าใครมีความสามารถทำเป็นอันดับ1ของเซิร์ฟได้ก็รับไปเลยครับ5ดาวเนาะถ้าได้แค่อันดับ 2 3 ก็จะเป็น4ดาวนะครับอันดับ 4 5 6 นะครับบวกจนถึงระดับที่5นะครับก็จะได้รับตัวละคร5ดาวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้นะครับทาคุมะนะครับตัวนี้ผมอยากได้นะน่าจะเป็นพ่อของ เรียว ซากาซากิหรือเปล่าครับไอตัวละครที่คล้ายๆเคนใน Street Fighter เนาะเดี๋ยวในอนาคตผมต้องหามาอยู่ร่วมทีมให้ได้นะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยยังได้เศษของเคียวคุซานางิอีกนะครับผมก็ เยอะแยะมากมายนะครับอันดับผมตอนนี้นี่ยังไม่ติดอันดับบอร์ดเลยนะครับพลังผมยังอยู่แค่ 12,000 เองต้องรอดูนะว่าครบ7วันเนี่ยผมจะทำได้มากสุดขนาดไหนนะครับอันนี้ก็เป็นบรรลุพลังลบนะครับผมก็อันนี้แนะนำตัวละครคูล่านะครับก็น่าจะเก่งอยู่แหละเป็นสายน้ำแข็งหรือเปล่าน่าจะแช่แข็งตัวละครได้นะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราเล่นเนื้อเรื่องหลักไปมันมีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยที่สามารถทำการแช่แข็งตัวละครได้นะครับผมและต้องบอกว่าแม่งแช่ทุกตัวในเกมอ่ะคือมันไล่แช่ทีละตัว2ตัวไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะเสีย turn ในการเล่นประมาณ 1-2 turn เลยนะครับผมต่อมาเป็นฟังก์ชันบรรลุดาวนะครับก็ทำอันดับได้ดีก็รับของรางวัลไปนะครับผมอันนี้ก็ถ้าเราทำดาวได้ครบ20ดาวทั้ง ID เนี่ยก็จะได้รับแน่ๆนะครับของรางวัลระดับล่างสุดนะครับผมยังไงเราก็ติดอันดับ 9,999 ในเกมอยู่แล้วเนาะในเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยมันมีผู้เล่นไม่เกิน 2,000 3,000 คนหรอกนะครับเผลอๆเนี่ย1,000 คนก็เยอะแล้วเนาะเราก็ทำการอัพดาวตัวละครทั้ง ID ไปเรื่อยๆนะครับยิ่งอัพดาวเยอะเราก็จะได้รับของรางวัลที่ดีขึ้นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียด interface ต่างๆภายในเกมเนาะคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับผมตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันยาวขนาดนี้นะครับถ้าใครไม่สะดวกดูทั้งคลิปตลอดเวลาเนี่ยก็สามารถกอได้เลยนะครับผมโอเคก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวผมเข้าไปสู่ฉากต่อสู้ให้ทุกคนดูกันก่อนนะครับผมสักหนึ่งรอบเนาะ ก็ตอนนี้ผมมาถึงเนื้อเรื่องบทที่ 7.3 แล้วนะครับผมนี่เราเข้ามาเลยนะครับพลังแนะนำ 10,000 นะครับตอนนี้เรา 11,000 เราสู้ได้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยเนาะสำหรับเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีฉากเนื้อเรื่องให้ดูนะครับถ้าไม่อยากดูก็กดข้ามไปนะครับผมพอเราเข้าสู่หน้าจอต่อสู้แล้วเนี่ยสังเกตที่มุมขวานะครับผมมันจะมีอยู่3ฟังก์ชันก็คืออัตโนมัตินะครับผมก็คือมอนตัวละครในเกมเนี่ยมันจะทำการโจมตีอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องมากด skill อะไรนะครับผมแล้วก็เราสามารถกอความเร็วได้สูงสุดถึงคูณ2นะครับแล้วก็สามารถกดหยุดเพื่อออกจากการต่อสู้หรือว่าจะเล่นต่อก็ได้นะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่โจมตีเฉยๆนะครับผมมันมี skill ให้เราใช้งานเยอะมากนะครับนี่เห็นไหมตัวละครนี้นะครับสามารถ heal ตัวละคร3แถวหน้าได้เนาะซึ่งมันเป็น skill ulti นั่นเองนะครับเกมนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมี skill combo ด้วยนะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าการ combo skill เนี่ยมันต้องกดอะไรบ้างเนาะแต่ว่าเกมเนี่ยมันก็มีระบบสอนอยู่นะครับว่าการกด skill แต่ละท่าเนี่ยมันจะต้องกดแบบไหนนะครับมันจะมี 1 2 1 1 3 1 2 1 อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 8 รูปแบบนะครับเท่าที่ผมไปเจอมาณตอนนี้นะครับ โอเคก็สบายๆนะครับผ่านกันไปได้เรียบร้อยเนาะ นี่นะครับผมไฮไลท์เด็ดของการลุยเนื้อเรื่องหลักนะครับเมื่อผู้เล่นนะครับทำการลุยไปจนถึงด่านที่ 8-1 นะครับเราจะได้รับตัวละครระดับ SR บวกมาฟรีๆอีก1ตัวนะครับผมตัวนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอามาใช้งานอยู่แหละคิดว่ามันน่าจะดีอยู่นะครับผม โอเคนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของเกมนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอันนี้อีกนิดนึง <laughs> ก็คือเกี่ยวกับระบบอันนี้นะครับผม นี่ระบบคณะนักสู้นะครับก็เป็นระบบที่ผมบอกเมื่อสักครู่แหละจะเป็นระบบเกี่ยวกับสอนการใช้ combo นะครับมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด8รูปแบบเนาะเราก็ลองเข้ามาดูนะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละมันจะมีการกด combo เนาะ1 2 3 1 2 3นะครับผมหรือว่าจะเป็น3 2 1นะครับผมหรือจะเป็นอันนี้1 2 3 1อะไรพวกนี้ก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับมันน่าจะทำ damage แล้วก็ทำ stat พิเศษได้เพิ่มขึ้นนะครับผมเนี่ยอันนี้ถ้าเรากด combo ติดใช่ไหมครับว่ามันจะใช้ Energy Damage 3 แต้มทวีคูณนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรเหมือนกันแต่ damage ที่ทำได้ต้องบอกว่ารุนแรงกว่าเราโจมตีปกติแน่นอนนะครับโอเคก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายละเอียดคลิปเกม King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายในเวอร์ชั่น Turn Based นะครับผมก็หวังว่าน่าจะถูกใจคอเกมการ์ตูน King of Fighter กันนะครับผมยังไงถ้าไม่รู้ว่าจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ยสามารถเข้ามาเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ 20 กับผมได้เลยนะครับสามารถเข้ามาเพิ่มเพื่อนส่งพลังงานอะไรให้กันได้เลยเนาะตอนนี้กิลผมก็ไปอาศัยคนอื่นเขาอยู่นะครับยังไงเดี๋ยวลองดูนะถ้ามีโอกาสก็อาจจะสร้างเองเนาะแต่เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับผมโอเคก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อๆไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดคลิปเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการรีวิวเกี่ยวกับรายละเอียดตัวเกม interface ต่างๆ รวมถึงระบบต่างๆ ภายในเกมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิป EP ต่อๆไปครับ